สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมนะ สวัสดีตอนจากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะที่น่ารักทุกคนนะครับผม สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมนะ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมก็ให้มีความสุขนะครับผมนะ ก็ให้มีความสุข แต่ที่แน่ๆครับเมื่อคืนชาวร้อยเอ็ดมีความสุขอีกแล้วครับผม กับน้องอุ๋งอิ๋งและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะ อิจฉากับอิจฉาคนร้อยเอ็ดเลยสอง สองคืนซ้อน นะครับ นี่ผลงานเมื่อคืนนะครับหลังจากที่ช่างปล่อย โอ ที ไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จสับเรียบร้อย ก็วันนี้ช่างเราจะเข้ามาทำงานอีก ครึ่งวันครับผม เพื่อจะมาแก้แบบทอดแบบตัวนี้นะครับผม เพราะแบบตัวนี้จะเป็นเป็นแบบที่ว่าเช้าก็มานะครับผมเนาะ แบบเล็กแบบนี้ก็คือง่ายครับผมแกะประกอบติดตั้งก็ สะดวก ทันใจครับผม ไม่เสียเวลาไม่เหมือนกับว่า เราเข้าแบบ กับงานไม้นะครับผมเนาะ มันก็ต้องจ่ายจังต้อง ตาปูเอ้ยเอ้ยไล่อย่างครับผม หรือลอกตาครับผม เอฟ ซี ทำไมมันโคตรจัง สงสัยมันลอกตาครับผม การมันไม่น่าจะ ลอกตาครับผม นี่ครับผม วันนี้ก็อีกครึ่งวันนะครับ พ่อใหญ่บอกแล้วนะครับผม อีกครึ่งวัน ก็ครึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากต้องใช้หัวหน้าผู้รับเหมาแกคงไม่มาครับผมเนาะ ก็คืออาจจะให้ลูกน้องมาแก ตอดแบบตอดได้แล้วก็ ส่งกลับไปให้ต่างร้านที่เจ้ามานะครับผม ก็เป็นธุรกิจชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนะในการให้เจ้าพวกนี้หนังโรงหนังร้านด้วย เจ้า ถ้าคนที่ว่ามีกำลังเงินที่จะลงทุนนิดก็เป็นประเภทว่าต้องมีรถเครนรถไล่ให้เจ้านะครับ ก็เป็นธุรกิจหนึ่งอีกเหมือนกันนะครับผมเนาะ รถกรีดรถอัด ก็มีน้องคนหนึ่งน่าจะเข้าใจนะครับในคอมเมนต์ที่ว่าเป็น เอฟ ซี นะครับที่น้องคอมเมนต์มาคือตามหลัก ฟิสิกส์ตามหลักวิศวกร อ่าถูกต้องครับผม แต่ว่าเราเราพูดตามทฤษฎีกัน อย่างที่น้องพูดใจครับผมถูกต้อง ไม่ว่าการวางต่อหม้อหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่นี่ก็คือง่ายๆครับผมอันนี้ก็คือ ลังไม่ใหญ่เท่าไร อ่า ความเป๊ะก็อยู่ในระดับระดับหนึ่ง เอาเป็นว่าใจประคำประมาณนั้นพอนะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าตรวจตามหลัก ของวิศวกรก็อย่างที่น้องคอมเมนต์มาถูกต้องครับผม แต่ก็ถือว่า เอ็นงานแล้วภาพโดยรวมนะครับโครงสร้างที่ออกมาก็ถือว่า ใช้ได้ครับผม โอเค คือไม่ชอบเรื่องอย่างนะครับชอบที่ว่าแกขุด ลุ่มนะครับขุดลุ่มไปวาง ต่อหม้อได้นะครับเออขุดตึง ดินเดิมดีครับผม ขุดตึงดินเดิมดีก็คือความคง หนาแน่นความคงทนได้นะครับมันก็จะดีกว่า ดีกว่าห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำจะตั้งอยู่บนดินไหม นะครับ แต่ดีว่า ห้องน้ำเขาไม่ได้ใช้น้ำหนักมากแค่นั้นเองครับผม อ่าไม่ได้ใช้น้ำหนักมากการไม่ได้ใช้น้ำหนักมาก ก็ดี ก็อยู่ได้นาน แต่มันก็มีแต่อีกแล้วครับผมก็คือน้ำ ที่มันรั่วที่มันซึม ทำให้ดินมันยุบ ที่ลุงเดียพูดแบบนั้นเพราะอะไรครับผมเพราะด้านล่างยืนเพลินๆไม่ได้ครับผม วันก่อนตกไปสองรอบแล้วครับ ไปเดินหลังบ้านเอาข้าวให้เชอรี่ปั๊มเดียวกับลงไปถึงหัวเข้าเลยครับยุบลงไป ตึงกับตังเชอรี่ตังเซียโดครับผมแอบไปกุดครับผม ที่หลอดข้าวไปในห้องน้ำได้เลยลุงเดียต้องเอาดินไปกลบ ห้าห้าเนี่ยครับห้าปกกรณ์ใหญ่ๆแบบแบบนี้ครับผม อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไป แล้วก็ดินกลบคือไม่ให้ดีดีกับเออไม่ให้เชอรี่กับเสียโดคุดนะ ไม่งั้น ขุดไปรูเข้าไปเข้าห้องน้ำได้ครับ มันดินไหมครับเป็นเรื่องธรรมดา ดินไหมดินไหม ถึงไม่ได้อัดบดนะครับผม นี่ครับบรรยากาศจะจะ วันนี้น้องไปแสดงที่ไหนนะครับผม เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะ มหาสารคามต่อหรือว่าที่ไหนเดี๋ยวแต่ลุงเดียกัน เป็นโปรแกรมบ้านป้าแล้วก็ลืมอีกแล้วครับผม เมื่อคืนเสื้อผ้านะครับมาส่งแล้วนะครับ เอฟ ซี รอรับได้เลยนะครับวันนี้นะครับบ่าวโทนก็จะคัดแยกนะครับเดี๋ยวลุงเดียก็ต้องช่วยนะครับผมคัดแยก คัดแยกแหละ คนในสั่งแบบไหนแบบไหนนะครับผมนะ การ จะมากกว่ารอบแรกนะครับรอบนี้รอบนี้เจ็ดร้อยตัวนะครับเห็นบ่าวโทนบอกเนาะ ก็รอนะครับรอรับได้เลย ไม่เคยบิดพลิ้วครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านของน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ กับอัปเดตก่อนจัง ก้ามาตามานนะครับวันนี้จังมาตามานครึ่งวันนะครับผมเนาะ ก็มาจากการเรื่องแบบนี้แหละครับผมนะ แล้วก็นี่การลุงเดียก็อัปเดตให้ดูนะครับว่าเมื่อคืนผลงาน เป็นไงบ้าง สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดตามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ